ลูกน้อยในช่วงวัย เจ็ดถึงแปด เดือน เป็นช่วงวัยที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ชื่นใจกับท่าทางตลกตลก รอยยิ้มแฉ่งโชว์ฟันคู่น้อย และความฉลาดแสนซนของเขา มาเตรียมความพร้อมให้ลูกของเรามีพัฒนาการที่สมวัยกันค่ะ
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว
ลูกในช่วงวัย เจ็ดถึงแปด เดือน พร้อมที่จะนั่งได้เองอย่างมั่นคง และเอี้ยวตัวไปหยิบจับของเล่นได้อย่างอิสระแล้ว ลองใช้เทคนิคนี้ฝึกกันนะคะ ให้ลูกนั่งและวางของเล่นไว้ที่พื้น ทางด้านข้างเยื้องไปด้านหลังของลูกในระยะที่เขาเอื้อมถึง แล้วเรียกชื่อลูกให้สนใจของเล่น เพื่อจะได้เอี้ยวตัวไปหยิบคุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยจับแขนลูกให้เอี้ยวตัวไปหยิบได้ ทำอีกข้างสลับกันไปจนลูกหยิบได้เอง และในช่วงวัยนี้ลูกน้อยจะเริ่มยืนเกาะเก้าอี้หรือโต๊ะที่สูงระดับอกได้แล้วด้วยนะ ลองฝึกให้ลูกยืนใกล้ๆกับโต๊ะวางของเล็กๆ ช่วยจับที่สะโพกลูกเอาไว้ก่อน พอเริ่มยืนได้เราค่อยๆเลื่อนมาช่วยจับที่เข่า แล้วจึงจับมือเขาให้เกาะโต๊ะไว้ แล้วเมื่อลูกเริ่มทำได้เอง ค่อยฝึกไม่ให้ลูกใช้หน้าอกพิง หรือเท้าแขนเพื่อพยุงตัว อาจจะเปิดเพลงสนุกๆเพื่อช่วยกระตุ้นให้ลูกเกาะแล้วเต้นตามจังหวะเพลงก็ได้ค่ะ
รีโมทสีชมพูว้าอยากได้ไหมแม่วางไว้ตรงนี้นะแม่วางไว้ตรงนี้นะนี่วางไว้ตรงนี้เลยอ่ะน้องเป๋าหยิบน้องเป๋าหยิบหยิบเลยครับหยิบเลยลูกหยิบครับเนี่ยเอามือหยิบเอามือหยิบเอามือหยิบอืมเก่งมากเก่งมากๆเลยครับสองมือก่อสองมือโอ้ยอ่ะอ่ะยกขึ้นครับอ่าเก่งมากเก่งที่สุดเลยเก่งมากๆเลยครับ
พัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสติปัญญา
ลูกในช่วงวัย เจ็ดถึงแปด เดือนจะจ้องมองไปที่หนังสือพร้อมกันกับเราได้นาน สองถึงสาม วินาทีคุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยกันกระตุ้นพัฒนาการด้านนี้ด้วยการอุ้มลูกนั่งบนตักแล้วเปิดหนังสือภาพพร้อมกับพูดคุย ชี้รูป และชวนให้ลูกดูรูปภาพในหนังสือ หากลูกยังไม่มอง ให้ประคองหน้าเขาให้มองไว้ก่อน และหมั่นชวนกันดูหนังสือทุกๆวันนะคะ
ไปเที่ยวฟาร์มกับแม่นะ นี่อ่า วัว แพะร้องยังไงอันนี้ขนแพะอ่ะจับขนแพะก่อนจับขนแพะครับ อืมนุ่มไหมนุ่มไหมลูกแพะร้องยังไง อ้าวแพะร้องยังไงครับ แบ๊ ใช่ปะ นี่ดูแพะนี่ลูกเป่าดูแพะก่อนลูกเป่าครับ พี่แพะรออยู่นี่อ่าพี่แพะรออยู่ครับแพะครับอ่าน้องเป่าอยากดูอะไร อืม ชอบไหมพี่แพะชอบไหม
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา
ลูกในช่วงวัย เจ็ดถึงแปด เดือนจะหันตามเวลาเราเรียกชื่อเขา ฝึกกันบ่อยๆด้วยเทคนิคนี้ค่ะ ลองเรียกชื่อลูกด้วยชื่อที่ใช้เรียกเขาเป็นประจำ ด้วยน้ำเสียงปกติบ่อยๆ ถ้าเขาไม่หัน ให้ช่วยประคองหน้าเขาให้หันมามอง จนลูกสามารถทำได้เองค่ะ
น้องเป่าตุง น้องเป่าครับ น้องเป่า นี่น้องเป่า อ้าวเป่าครับคนไหนชื่อน้องเป่าเป่าครับชื่อน้องเป่าเหรอครับ ใช่ป่ะ อ๋อน้องเป่าครับชื่อน้องเป่าเหรอครับเก่งจังเลยครับ เป่าลูกเป่าครับ นี่อ้าวน้องเป่าชื่อน้องเป่าเหรอครับ โอ้ยชื่อน้องเป่าเหรอครับลูกเก่งจังเลย
พัฒนาการด้านการใช้ภาษา
ลูกน้อยวัย เจ็ดถึงแปด เดือน เริ่มที่จะเลียนเสียงพูดคุยได้เก่งขึ้นแล้ว ลองมาฝึกด้วยเทคนิคนี้กันค่ะ หมั่นพูดคุย เล่นกับลูก และออกเสียงใหม่ๆให้ลูกเลียนเสียงตาม เช่น จ้า มา ปา ดา อู ตา หรือให้เขาออกเสียงตามทำนองเพลงจากเพลงที่เราร้องให้เขาฟังบ่อยๆก็ได้เหมือนกันนะคะ
นะน้องเป่าดูปากแม่นะยาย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  นะน้องเป่าพูดตามแม่นะครับยาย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 จะได้พูดเก่งๆเนาะลูกเนาะโอเคไหมครับยาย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 เร็ว จ้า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 เป่าครับอาจ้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 า มัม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  เปล่าครับอาจารย์ปั๊ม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  อาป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 า อามัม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 
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและสังคม
ลูกในช่วงวัย เจ็ดถึงแปด เดือนจะเล่นจ๊ะเอ๋ได้และมองหาหน้าของเราได้ถูกทิศทาง ลองฝึกแบบนี้ค่ะให้เราเล่นจ๊ะเอ๋กับลูกบ่อยๆโดยใช้มือปิดหน้าไว้เมื่อลูกเริ่มสนใจให้เปลี่ยนไปใช้ผ้ามาปิดหน้าบ้างเวลาเราโผล่หน้าออกมาจากผ้าด้านใดด้านหนึ่งพร้อมกับพูดว่าจ๊ะเอ๋ให้หยุดรอจังหวะเพื่อให้ลูกหันมามองหรือยิ้มเล่นโต้ตอบฝึกบ่อยๆจนลูกสามารถยื่นโผล่หน้ามารอและร่วมเล่นจ๊ะเอ๋กับเราได้
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มองแม่หน่อยเร็วมองแม่หน่อยเร็ว ฮอปจ๊ะเอ๋น้องเป๋าเป๋าครับจ๊ะเอ๋เร็วเป๋า หันมาทางนี้เร็วหันมาทางนี้เร็วนี่อะไรนี่นี่อะไรนี่อันนี้แม่ทำอะไรนี่แม่ทำอะไรนี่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  ครับผมจ๊ะเอ๋ ครับผม เอ๋
หากลูกเรายังมีพัฒนาการที่ล่าช้าไปบ้างขอให้คุณพ่อคุณแม่อย่าเป็นกังวลจนเกินไปมันฝึกฝนและช่วยกันกระตุ้นพัฒนาการด้วยเทคนิคจากรู้ใจวัยจิ๋วกันอยู่เสมอเมื่อลูกพร้อมก็จะแสดงทักษะออกมาให้เราได้ชื่นใจอย่างแน่นอนค่ะ